ในนามตัวแทนคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณท่านรุจิเรศจันทรสมบัติ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง หรือปลัดอาวุโสอำเภอยางตลาดเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบหก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในอำเภอยางตลาดมีทั้งสิ้น สิบห้า ตำบล สิบเจ็ด อปท ได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันกีฬา ภายใต้ชื่อกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์